สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เค เอส หนึ่ง ซี ของจีนกันนะครับ จากข้อมูลเชิงเทคนิคและก็บทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เรามีเนี่ยเอ่อเราจะมาดูกันว่าทำไมเขาถึงมองว่ามันเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัยทางอากาศราคาประหยัด
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ ระบบ เค เอส หนึ่ง ซี นี่พัฒนาโดย ซี พี เอ็ม ไอ ซี ของจีนนะคะ จัดเป็นแซมหรือขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ระยะยิงตามสเปคก็อยู่ราวๆ เจ็ดถึงห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ
ห้าสิบ กิโลเมตร
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ แล้วเพดานบินล่ะครับ
เพดานบินสูงสุดที่สกัดกั้นได้คือ สองหมื่นเจ็ดพัน เมตรค่ะ
โห สูงเหมือนกัน แล้วความเร็วล่ะครับ เห็นว่าเร็วพอตัวเลย
ใช่ค่ะ ความเร็วสูงสุดนี่ Mach สี่ นะคะ
Mach สี่ ก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเร็วพอรับมือเป้าหมายทางอากาศส่วนใหญ่ได้
แล้วระบบนำวิถีล่ะคะ ใช้อะไร
ตัวนี้ใช้เรดาร์ควบคุมภาคพื้น ทำงานคู่กับระบบนำทางบนตัวจรวดที่เรียกว่า SARH หรือ Semi-Active Radar Homing ค่ะ
SARH อ๋อ อันนี้คือแบบที่เรดาร์ภาคพื้นต้องคอยชี้เป้าให้จรวดตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะค่ะ ต้องชี้เป้าไปจนกว่าจะกระทบเป้าเลย ไม่เหมือนพวก Fire and Forget รุ่นใหม่
ไม่ใช่ยิงแล้วลืม
ๆ ถูกต้องค่ะ ซึ่งเอ่อลักษณะนี้มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ
ครับ ข้อดีก่อนเลยคืออะไรครับ
ข้อดีก็คือระยะยิง ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยมันก็พอจะครอบคลุมพื้นที่สำคัญสำคัญได้นะ อย่างเช่นตัวเมืองหรือว่าฐานทัพอะไรแบบนี้
แล้วก็เรื่องสำคัญเลยราคาใช่ไหมครับ
อือฮึอันเนี้ยจุดเด่นมาก ๆ เลยค่ะ ราคาเข้าถึงง่าย โดยเฉพาะประเทศที่อาจจะมีงบประมาณจำกัด
ครับทำให้เหมือนกับว่า เออ พอจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ขึ้นมาบ้าง ถึงแม้จะมีข้อจำกัด
ใช่ค่ะ เป็นการมองในเชิงยุทธศาสตร์ที่ยอมรับข้อจำกัดบางอย่าง เพื่อให้ได้ความสามารถพื้นฐานมาในราคาที่จ่ายไหว ความเร็ว Mach สี่ก็โอเค รับมือเครื่องบินรบหรืออาวุธปล่อยบางอย่างได้
แต่ทีนี้ต้องมาดูข้อจำกัดบ้างแล้วล่ะครับ
ค่ะ ว่ากันตรงๆ ก็มีหลายจุดเหมือนกัน
จากข้อมูลที่เรามีเรื่องแรกที่น่าห่วงก็คือ การป้องกันตัวเองจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ ข้อมูลบอกว่า เค เอส วัน ซี เนี่ยไม่ได้มีระบบป้องกัน อี ดับเบิลยู ที่ซับซ้อนอะไรมากมายนัก
หมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่าถ้าเจอสภาพแวดล้อมที่มีการใช้ อี ดับเบิลยู เข้มข้นมาก ๆ ระบบอาจจะโดนรบกวนได้ง่าย ทั้งการแจมเรดาร์ภาคพื้น หรือการส่งสัญญาณลวงให้จรวดหลงเป้า
อืม ประสิทธิภาพก็จะลดลงไปเยอะเลยสิครับ ถ้าเจอแบบนั้น
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ และมันก็โยงกับเรื่องระบบนำวิถี SARH ด้วยนะคะ
ครับ ที่ว่าต้องพึ่งเรดาร์ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ พอเรดาร์ต้องเปิดสัญญาณแช่ไว้เพื่อนำทางจรวด มันก็กลายเป็นเป้าที่ชัดเจนเลย ฝ่ายตรงข้ามก็จะตรวจจับตำแหน่งแล้วก็โจมตีได้ง่ายขึ้น
แถมยังเอ่อ เคลื่อนย้ายหลังยิงทันที หรือที่เรียกว่า shoot and scoot ไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ไม่เหมือนพวกนาแซมที่เราเห็นว่าคล่องตัวกว่าเยอะ
การที่ต้องอยู่กับที่หลังยิงนี่ ก็เสี่ยงโดนยิงสวนกลับมาเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นข้อเสียเปรียบทางยุทธวิธีที่ชัดเจนเลยเมื่อเทียบกับระบบใหม่ๆ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างความสามารถในการป้องกันขีปนาวุธทิ้งตัวหรือ ballistic missile นี่ก็จำกัดมากๆค่ะ เรียกว่าไม่ได้ออกแบบมาเพื่องานนั้นโดยตรง
เข้าใจครับ แล้วการใช้งานจริงล่ะครับ มีใครใช้หรือสนใจบ้างครับตอนนี้
ก็มีจีนเองที่ประจำการอยู่ค่ะ อาจจะใช้ป้องกันเมืองรองๆ หรือพื้นที่ที่ไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์หลักๆ แล้วก็มีรายงานว่าพม่าเคยสนใจหรืออาจจะมีการส่งคนไปฝึกนะคะ บังกลาเทศก็เคยสนใจรุ่นก่อนหน้า แล้วก็มีข่าวว่าเจรจากับบางประเทศในแอฟริกาตะวันออก
ก็ตรงกับภาพลักษณ์ระบบราคาประหยัดนะครับ
ใช่ค่ะ สอดคล้องกันเลย
ถ้าให้ลองเทียบกับระบบอื่น ๆ ที่พอจะเห็นภาพหน่อยล่ะครับ
อืม ถ้าเทียบกับ เอส หนึ่งสองห้า Pechora ของรัสเซียที่เก่ากว่ามากนะ เค เอส หนึ่ง ซี ก็เหมือนเป็นรุ่นใหม่กว่า พัฒนาต่อจากแนวคิดคล้ายๆกันแต่ทันสมัยกว่า
ครับ แล้วถ้าเทียบกับตะวันตกอย่างนาสามล่ะครับ
โอ้ อันนั้นคนละระดับเลยค่ะ นาซามส์นี่ทั้งแม่นกว่า คล่องตัวกว่าระบบนำวิถีดีกว่าเยอะ ใช้จรวด เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม ที่เป็น Active Radar Homing
ยิงแล้วลืมได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ แต่ราคาก็สูงกว่าหลายเท่าตัวเลย
แน่นอน แล้วถ้าเทียบกับของจีนด้วยกันอย่าง เอช คิว สิบหก
เอช คิว สิบหก นี่ก็ถือว่าทันสมัยกว่า เค เอส วัน ซี ชัดเจนค่ะ ระยะยิงไกลกว่า แม่นกว่า แล้วก็น่าจะมีความสามารถด้าน อี ดับเบิลยู ที่ดีกว่าด้วย
อ๋อครับครับ
ดังนั้น เค เอส วัน ซี ก็จะอยู่ในตำแหน่งระบบระดับกลางๆ ที่เน้นความคุ้มค่าเป็นหลักจริง ๆ อาจจะเป็นตัวเลือกสำหรับกองทัพที่ต้องการสร้างระบบป้องกันภัยแบบเป็นชั้นๆ เอาไว้ใช้ในชั้นใน หรือประเทศที่อยากอัปเกรดจากระบบเก่ามากๆค่ะ
พอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ สรุปก็คือ เค เอส วัน ซี เป็นทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์สำหรับประเทศที่งบจำกัด ต้องการระบบป้องกันภัยพื้นฐาน โดยต้องยอมรับข้อจำกัดทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะเรื่องเอ่อความเปราะบางต่อ อี ดับเบิลยู
ใช่ค่ะ รวมถึงข้อจำกัดทางยุทธวิธีจาก เอส เอ อาร์ เอช และการเคลื่อนย้ายที่ช้า
มันคือเกราะป้องกันราคาประหยัดที่มีอยู่จริง แต่ก็มีช่องโหว่
Tronics มาก ๆ
ก็น่าคิดต่อนะครับ ว่าในสมรภูมิยุคใหม่ ที่สงครามอิเล็กทรอนิกส์มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ข้อจำกัดเรื่อง อี ดับเบิลยู ของ เค เอส วัน ซี จะกลายเป็นจุดอ่อนชี้ขาดในสมรภูมิจริงหรือเปล่า แล้วประเทศที่ใช้งานอยู่ เขาจะมีวิธีปรับตัวหรือมีกลยุทธ์อื่นมาเสริมเพื่อชดเชยจุดอ่อนตรงนี้ยังไงบ้าง ก็น่าสนใจนะครับ